นี้การระบาดของโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเจอการระบาดในหลายประเทศมากขึ้นนะคะวันนี้มีรายงานยืนยันมาหลายประเทศในยุโรปทั้งสหราชอาณาจักรอิตาลีแล้วก็เยอรมนีรวมถึงสาธารณรัฐเช็กมีการยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อแล้วนะคะถ้าย้อนมาดูในบ้านเราค่ะมีข้อมูลจากทางศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาออกมาย้ำเรื่องสำคัญนะคะว่าประชาชนคนไหนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 ควรจะรีบไปฉีดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการระบาดของโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์ของไวรัสที่ประเมินว่าอาจจะแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นและรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้านั่นเองนะคะ โดยคุณหมอก็เน้นย้ำว่าเรื่องของการวิเคราะห์ความรุนแรงของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาอยู่และสายพันธุ์นี้ถูกจัดให้อยู่ในสายพันธุ์ที่อันตรายจากองค์การอนามัยโลกซึ่งรายงานครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะเดียวกันจากการถอดรหัสพันธุกรรมพบว่ามีการกลายพันธุ์มากถึง 32 จุดและที่สำคัญค่ะจุดที่กลายพันธุ์บริเวณหนามโปรตีนนั้นเป็นจุดที่สามารถแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นโอกาสที่วัคซีนจะมีประสิทธิภาพลดลงเกิดขึ้นได้สูงทำให้ตอนนี้ทั่วโลกตื่นตัวอีกครั้งขณะเดียวกันช่วงเวลาของการพบเชื้อกลายพันธุ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่อากาศเย็นเข้าสู่ฤดูหนาวในหลายประเทศนะคะนั่นหมายความว่ายิ่งมีโอกาสที่เชื้อจะแพร่ได้เร็วขึ้นคุณหมอบอกว่าถือว่าเรากำลังเจอศึกครั้งใหม่ไม่ควรชะล่าใจโดยการที่พบผู้ติดเชื้อในเบลเยียมและคาดว่าจะพบในหลายประเทศแถบยุโรปรวมถึงการพบเชื้อในฮ่องกงคุณหมอประเมินว่าเดี๋ยวประเทศอื่นในเอเชียก็จะพบเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ
ยิ่งกว่ากาดตกไม่ได้ตอนนี้ยกกาดขึ้นอีกคือต้องบอกว่าเรากำลังมันมีโอกาสเหมือนตอนที่เราเจอเดลต้าตัวนี้ในทางทฤษฎีแล้วอาจจะเร็วกว่าเดลต้าขณะที่ยายังไม่ออกวัคซีนยังไม่ออกสิ่งเดียวที่เรามีอยู่มากที่สุดคือการ์ดที่เราพูดกันมาตลอดการรักษาระยะห่างแล้ว ใช้เต็มที่แล้วตอนนี้ ยิ่งเราเปิดประเทศแบบนี้ เราไม่รู้ตอนนี้ผมเชื่อว่า มันไม่ใช่ประเทศแอฟริกาอย่างที่ผมเรียนบอกเบลเยียมถ้าเบลเยียมเจอนะผมเดาประเทศในยุโรปมาแล้วถูกไหมฮะแล้วก็ฮ่องกงเจอผมว่าในเอเชียก็อาจจะมาแล้วอิสราเอลเจอก็แปลว่าอะไรแปลว่าแป๊บเดียวตอนนี้มันไปตามทวีปต่างๆพื้นที่ต่างๆแล้วแต่เรายังไม่รู้ตัวเลขจริงอยู่มากน้อยเท่าไหร่แล้วก็ไม่ควรชะล่าใจกับเชื้อที่ดูท่าทางมันจะดูแบบนี้ครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภายังคงย้ำว่ามาตรการป้องกันจะต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดนะคะเพราะสายพันธุ์โอไมครอนเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลมากกว่าสายพันธุ์เดลต้าและช่วงนี้ไทยเราเริ่มเปิดประเทศแล้วดังนั้นทุกฝ่ายต้องช่วยกันขณะเดียวกันคุณหมอก็ขอให้ประชาชนเร่งฉีดวัคซีนเร็วขึ้นนะคะเพราะว่าแม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าวัคซีนที่มีอยู่จะสามารถต้านเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้ได้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยคุณหมอเชื่อว่าจะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ ล่าสุดมีข้อมูลจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์อิตาลีที่เขาเปิดเผยภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายภาพแรกเลยนะคะของไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนแต่อย่างไรก็ตามค่ะจากการที่ตรวจสอบดูเนี่ยจะพบว่ามีลักษณะของการกลายพันธุ์เกิดขึ้นบริเวณหนามโปรตีนมากขึ้นนะคะแต่ว่าจะอันตรายกว่าสายพันธุ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่ายังคงต้องใช้ระยะเวลาในการวิเคราะห์กันต่อไปค่ะ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลเด็กแบมบิโนจีซูในกรุงโรมของอิตาลีเผยแพร่ภาพที่เป็นภาพถ่ายเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนเป็นภาพแรกของโลกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะจากภาพถ่ายแสดงให้เห็นว่าเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอนมีลักษณะการกลายพันธุ์บริเวณหนามโปรตีนมากกว่าไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าแต่อย่างไรก็ตามค่ะกลุ่มนักวิทยาศาสตร์บอกว่าการค้นพบในครั้งนี้ยังไม่ได้ชี้ให้เห็นได้โดยตรงว่าเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอนมีอันตรายมากกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันถ้าย้อนไปเมื่อวันศุกร์องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ประกาศให้สายพันธุ์โอไมครอนเป็นโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ที่น่ากังวลค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ